สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชมชุดหน้า สองพันยี่สิบสี่ นะคะ สเต็ปใส่ไฟ Mu-X สองพันยี่สิบสาม นะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมงานใกล้ๆกันเลยนะคะ อ่า ตัวนี้จะเป็นไฟ Mu-X ของ สองพันยี่สิบสาม นะคะ ใส่กับชุดกันชนหน้าของ dmax สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ที่ตัดต่อสนิทเข้ารูปนะคะ รับกับไฟ Mu-X ได้อย่างสวยลงตัวเลยนะคะ นี่งานสวยๆเนียนๆเลยนะคะ งานตัดต่อสนิทเข้ารูป งานสีเป็นสีระบบ ทู เค นะคะ กระจังหน้านะคะจะเป็นสเต็ปของ dmax สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ส่วนด้านบนนะคะจะเป็นสเต็ปของ dmax สองพันยี่สิบสาม นะคะ เป็นตัวท็อปเลย นี่ใส่มาแล้วนะคะ ก็จะอ่าประกอบมาแล้วนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวอันนี้รอติดตั้งเข้ากับรถอีกทีหนึ่งนะคะ ให้ดูงานกันใกล้ๆเลยนะคะ นี่งานสวยงานเนียนนะคะ อะไรเป็นอะไรแท้ทุกชิ้นเลย นี่ก็จะมีไฟตัดหมอกด้วยนะคะ มีซับในตัดหมอกให้ดูข้างในกัน ตัวนี้จะเป็นซับในตัดหมอกของ dmax สองพันยี่สิบสี่ นะคะ นี่ซ้ายขวาเลยค่ะ แล้วก็ตัวกระจังชุดกันชนไฟหน้านะคะ แล้วก็จะมีคานกลางนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามกับร้าน TUM Auto Shop ได้เลยนะคะ ร้านเราตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดกมสิบสี่ค่ะ ติดถนนใหญ่เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า สี่ เจ็ด หก ศูนย์ สาม สามารถทักแชทแอดไลน์สอบถามช่างตั้มโดยตรงได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube ของทางร้าน TUM Auto Shop ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามผลงานไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ